มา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  น้องใหม่เมืองชุมแพนะคะบ้านเกิดผัวนะคะร้องโดย Pornly สาวเมืองเลยนะคะ ผัวนี้ผัว
หนูหนูก็อยู่ เมืองยางค่ะ
มึงก็แย่งไมค์กูชิบหายเลย
ขอบคุณครับที่กรุณาที่หนุ่มเมืองยางที่รักกันและหนุ่มชุมพวงมีแต่พวงใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
เปิดความสิเว้าก็หูข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้าจนว่าสอบเขียนคิ้ว
โอ้ยสิลุ้นเห็นอย่างอีหลา
ผู้บ่าวเฮา สิเอาเมียมืออื่นมืออื่น
มันเสียวเห็นอย่าง
แอนอยู่บ่เล่า
ก็บอกไปนี่มันเสียวเห็นอย่างวะ
เขา เว้ามา
โอ้ยคุยว่าแล้ว
ได้ความชัดเจนหัวใจน้องนี่มุนป่านห้ามรำข้าวนะคะ
จ้า
นางเอกหมอลำไงายต้องร้องบ่เป็นท่าไงายหลังนะคะพี่ตอนนี้
ตายซะตายซะตายตายแล้ว
อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง
น่าใจตนนะ
นางห้องไห้ รีอยู่ใต้เวที อายมาเห็นจังสี มาสมน้องที่ฮักแท้
สิหักจังไหนล่ะ
ได้รู้ข่าว ปวดร้าวหัวใจอย่างแน่ เสียงสอดแจ้ง ให้เพิ่นบ่นอน เอา
สด
ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริง นั่นแพ้เขาอีน้องอีน้อง
เอากับตลกว่าอะไรล่ะ
ขึ้นเครื่องรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุติ นาม
กูบอกแล้วเอากับตลกเลยดีกว่ามึงเอากับพระเอกมันเสียวได้จังไหนพระเอกมันรอ
อาย
นี่
อายอย่าถิ่มน้องเด้อ
ตลกนี่ จ้าไม่เคยทิ้งไว้ป่าดอก
นั่งห้องไห้
เสียประแดกไม่สี่กุลา
ที่อยู่ใต้เวที อายไม่เห็นจังสิ มาสมน้องมีฮักแท้
โอ้ยไอ้หลากนี่แอลดีแท้วะ
รักหัวใจอย่างแห้ง สิลำสอดแจง เพื่อเพิ่นเอาติ๊บมาให้ สาวหมอลำมันก็พอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริง นั่นแทบเขาอีน้องอีน้า
เอาเลย
ลำคือเพิ่นรักนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุติ นาม
อีหล่าเอ้ยจะไปห้องไปไห้เถอะนะ
ได้กูแล้วกันที
บ่เคยดอก ขอบคุณค่ะ
สำหรับติ๊บโอ้ยเจ้าคือได้ติ๊บร้ายแท้เป็น
โอ้ยเขากลับบ้านหมดแล้ว เจ้าอย่าหวังต่อ
พี่มาลีชอบไหมฟังออกไหม
เจ้าอย่าหวังพอ มีอย่ามีความหวังหลาย อ้ายนี่บ่มีความหวังดอก อ้ายตกกระป๋องอยู่ประจำ ชีวิตอ้ายนี่มีแต่โอ้ย